สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะวิชาภาษาไทยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่3ทบทวนเรื่องคำคล้องจองนะคะ คำคล้องจองนะคะ คือคำที่ผสมอยู่ในสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกัน จะคล้องจองกัน1พยางค์2พยางค์3พยางค์ก็ได้นะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์แบบไม่มีตัวสะกด หมายถึงคำที่มีสระเหมือนกัน พยัญชนะต้นต่างกัน รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่เหมือนกัน ก็ได้แต่ต้องเป็นคำที่มีความหมาย ตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ที่มีสระเดียวกันนะคะ กาขา เสือเรือ มีสี มือดื้อ ต่อมานะคะคำคล้องจองหนึ่งพยางค์แบบมีตัวสะกด หมายถึงคำที่มีสระเหมือนกัน พยัญชนะต้นต่างกันและ ถ้ามีตัวสะกดจะต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะ รูปและเสียงของวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ต้องเป็นคำที่มีความหมาย เช่นกาวขาวเห็นไหมคะสระอาเหมือนกันและตัวสะกดวอแหวนเหมือนกันนะคะ เชิญเมิน สระเออเหมือนกัน และคำอยู่ในแม่กลเหมือนกันคือยอหญิงกับนอหนูนะคะ หางต่าง พยัญชนะต้นต่างกันนะคะแต่สระอาเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดเหมือนกันคือสระอากับงองูเหมือนกันนะคะ สายจ่าย สระอา ยอยักษ์นะคะเหมือนกันต้อง อยู่ในแม่ เกยนะคะแล้วก็แต่วรรณยุกต์ ไม่เป็นไรนะคะจะเป็นวรรณยุกต์อะไรก็ได้ คำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดหมายถึงคำที่มีสระเดียวกัน พยัญชนะต้นต่างกัน รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันก็ได้แต่ต้องเป็นคำที่มีความหมาย การเขียนคำคล้องจองสองพยางค์ให้สังเกตพยางค์ที่สอง นักเรียนดูนะคะมานา ทาสีเห็นไหมคะ วรรคที่หนึ่งมานา ตัวหลังคือนา นอสระอานะคะขึ้นต้นต้องสระอาเหมือนกันนะคะจะเป็นตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองก็ได้นะคะ เกาหัวถั่วแระ เห็นไหมคะสระอัวลงท้ายสระอัวต้องขึ้นต้นด้วยสระอัว ตาหมอรอเธอ คำว่าหมอมีสระอต้องขึ้นต้นสระอคือคำว่ารอนะคะ ต่อไปคำคล้องจองสองพยางค์ที่มีตัวสะกด หมายถึงคำที่มีสระเดียวกัน พยัญชนะต้นต่างกัน รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ต้องเป็นคำที่มีความหมาย การเขียนคำคล้องจองสองพยางค์ให้สังเกตพยางค์ที่สองนะคะ นักเรียนเขียนอ่านเห็นไหมคะนักเรียนลงท้ายสระเอียนอขึ้นต้นก็ต้องสระเอียนอนะคะคือเรียนกับเขียนต้อง สระและก็ตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ดวงดาวสาวงามลงเท้าสระอาวอขึ้นต้นก็ต้องสระอาวอนะคะ ไปเที่ยวเลี้ยวขวานะคะเที่ยวสระเอียวอนะคะเลี้ยวก็สระเอียวอเหมือนกันนะคะแต่วรรณยุกต์นี่จะใช้เอกใช้โทไม่เป็นไรนะคะ คำคล้องจองสามพยางค์ คำคล้องจองสามพยางค์คือคำที่มีสามพยางค์ท้ายของคำแรกคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สองของคำหลังนะคะ เด็กน่ารัก มักพูดดีเห็นไหมคะ วรรคแรกน่ารักลงท้ายสระอะกอ วรรคที่สองคำแรกหรือคำที่สองก็ได้นะคะขึ้นต้นสระอะกอเหมือนกัน ในที่นี้คือรักกับมัก เป็นคำคล้องจองกันนะคะ ต่อไปมักพูดดีมีน้ำใจเห็นไหมคะลงท้ายสระอีดีขึ้นต้นก็สระอีมีนะคะ ต่อไปมีน้ำใจรักใคร่กัน มีน้ำใจ วรรคแรกลงท้ายด้วยสระไอนะคะส่วนวรรคที่สองนะคะไปคล้องจองกับคำที่สองนะคะ คือคำว่าใคร่นะคะ ในกลุ่มคำเหล่านี้มีคำว่ารัก คล้องจองกับคำว่า รักนะคะแล้วก็ดีคล้องจองกับคำว่ามี คำว่าใจคล้องจองกับคำว่าใคร่ คำคล้องจองสี่พยางค์ คือกลุ่มคำที่มีสี่พยางค์นะคะคำสุดท้ายของกลุ่มแรกมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สองสามสี่ของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไปนะคะ เช่นร้านขายหนังสือถือของมากมาย สือกับถือสระเดียวกันนะคะต่อไปค่ะ ผ้านี้แสนสวย ช่วยได้โดดเด่นช่วยให้โดดเด่นนะคะ คำว่าสวยสระอัวยอช่วยก็สระอัวยอนะคะนักเรียนต้องสระและก็ตัวสะกดเดียวกันนะคะ ต่อไปยายเล่านิทานสารสายสัมพันธ์นะคะ คือนิทานกับสารนะคะ เอานักเรียนให้นักเรียนหาคำคล้องจองของคำที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนดูนะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ คำว่ารักนะคะลงท้าย ไม้หันอากาศกอก็ขึ้นต้นไม้หันอากาศกอ นักเรียนก็ทราบแล้วว่าไม้หันอากาศมาจากสระอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรักก็เช่นคำว่ามัก พัก ยัก สักนะคะต่อไปข้อสองพบ พบสระโอบอนักเรียนก็ต้องใช้คำที่สระโอแล้วก็มีบอสะกดเช่นคำว่ารบ นบ จบ ลบนะคะ ต่อไปข้อสามคำว่าขำ ใช้สระอำใช่ไหมคะนักเรียนก็ คำดำตำยำนะคะ ข้อสี่สั่งสระอะงอ สั่งก็ ยังดังตังปังนะคะ ข้อห้ากินก็สระอีนอก็หาคำที่มีสระอีนอมานะคะเช่นบินหินสิ้นลิ้นนะคะ ต่อไปดูคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ อย่างคอขาดลงท้ายสระอาดอนะคะนักเรียนก็ขึ้นต้นด้วยสระอาดอเช่น บาด คอขาดบาดใจนะคะ อ่านเขียน เพียรรู้นะคะเขียนกับเพียรนะคะคือสระเอียแล้วก็มีแม่กลสะกดคือนอนหนูกับรอเรือแม่เดียวกันนะคะ ข้อสามหมูเห็ดเป็ดไก่นะคะ ลงท้ายเห็ดสระเอดอขึ้นต้นก็สระเอดอนะคะ ข้อสี่ว่านอน ลงท้ายสระอนอขึ้นต้นก็สระอนอเช่นสอนง่ายนะคะ มากมาย คลายเครียดเห็นไหมคะไม้กับคลายสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันนะคะ ต่อไปนักเรียนดูค่ะคำคล้องจองสามพยางค์ อันนี้เราใช้ เอามาจากสำนวนก็ได้นะคะเช่นต่อความยาว สาวความยืดเห็นไหมคะยาวกับสาว ขิงก็ราขาก็แรง สามยุให้รำตำให้รั่ว สี่หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะลม สระโอมอขมก็สระโอมอนะคะ ห้ายิ้มด้วยปากถากด้วยตานะคะ ยิ้มด้วยปากปากสระอากอและถากก็ถออากอถากนะคะ ต่อไปค่ะคำคล้องจองสี่พยางค์ 1คนไทยใจดีนะคะ ก็บอกว่าพลีชีพเพื่อชาตินะคะดีกับพลี สระอีเหมือนกันนะคะ ต่อไป ข้อ2ทรัพย์สินเงินทอง มองหารายได้นะคะมองกับทองสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันนะคะ3ร้านขายหนังสือ หา มือถือนิทานนะคะสือกับมือนะคะสระอือเหมือนกันต่อไปข้อ4จงเป็นเด็กดี เป็นสีแก่ตนนะคะดีกับสี คำว่าเป็นสีแก่ตนนะคะคำว่าดีนี่ไปคล้องจองกับพยางค์ที่สองของวรรคหลังนะคะดีกับสีนะคะ ต่อไปข้อ5แมวชอบปลาทู หนูชอบกัดผ้านะคะ เอาทีนี้นักเรียนจะไปเขียนใส่เศษกระดาษก็ได้นะคะ ไปหัดทำนะคะเพื่อจะได้มีความชำนาญมากขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาพูด ชั่วโมงต่อไปนะคะครูจะมาพูดเกี่ยวกับคำขวัญนะคะ คำขวัญต่างๆที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบแค่นี้นะคะขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ